สวัสดีครับพี่น้องมา พามาเก็บผักบุ้ง ยอดงามๆครับผม อืม ผักบุ้งตาหน่อยมักกินครับผมผักบุ้งขาวจังสิกรอบๆดีครับผมกินกับส้มตำ กินกับตำบักหุ่ง กินกับหยังก็กรอบดีครับนี่ เก็บ น้ำหน้าเฮ้านี่ละ ยอดแบบแดงๆก็มีครับผมแต่ว่าตาหน่อยบ่ค่อยมักยอด ยอดแดงตาหน่อยมักยอดขาวๆจังซี่ครับผมมันกรอบดี เห็นปะ เก็บไว้ไว้กินกับตำบักหุ่ง นะ ผ้าเดี๋ยวผ้าผ้ายางเมือง เข่างามๆพี่น้อง เก็บผักบุ้งก่อน น้ำปลาเข่าครับผมน้ำคันแท่หน้าไหม ยอดสวยๆเลยมีแต่ยอดสวยๆ เก็บน้ำเก็บน้ำ คันแท่หน้าพี่น้อง เอาไปแกงส้มนาสิได้นะ ได้หรือเปล่าบ่หูนะ เดี๋ยวเขาจะไปคัดเอา ยอดงามๆ ขึ้นโพน้ำนี่ กรอบดี ยอดแดงก็มีแต่ว่าแต่หน่อยบ่ค่อยมักยอดแดงครับผมที่เขาจะกินกับส้มตำยอดแดง นี่ ไป เดี๋ยวผ้ามึง เขาก็ออกร่วงแล้วโอ้ยสะท้อนแสง พวกยอดแดงเดี๋ยวตัวไหนผ้ามึงยอดแดง ยอดแดงเขาจะเก็บ ไปกินกับส้มตำ จังสิ นี่เขาเอิ้นว่ายอดแดง นี่ยอดแดง อันนี้ก็แซ่บคือกัน สำหรับกินกับส้มตำเนาะ นี่เห็นปะยอดแดง เขาต้องไปเก็บน้ำหน้าเฮาเด้อพี่น้อง อย่าไปเก็บหน้าผู้อื่นบางเที่ย เขาเจ้าสีดยงสีดยานี่ ยอดแดงเห็นปะ กินกับส้มตำยังแซ่บ แต่ว่าตาหน่อยบ่ค่อยมักตาหน่อยมักยอดขาวๆสิพี่น้อง ทอนเสียงเอ้านี่ เก็บผักบุ้งตาบนา เอาไปผัดก็ได้พี่น้อง นี่นะเขาออกร่วงมั้ยล่ะ เห็นปะ สูง ท่วมหัวครับผม มาชมบรรยากาศ ท้องทุ่ง เอากินหอม ไอดิน ไอดินไอเขามาฝาก ผักบุ้งเพียบพี่น้อง ผักบุ้งนี่ ถ้าคนดูเก็บไปขายอาจสิแม่แม่งนิดนึงแต่ว่ามันก็ปลอด ปลอดสารเพราะว่าหน้าเฮามันบ่ได้ใส่สาร นี่ยอดผักบุ้งแดงครับผม ถ้าเขาเจ้ามาเก็บไปขายนำตลาดเขาเจ้าก็สิมาเก็บ ยอดอ่อนๆมัน ยอดที่มันโผล่ขึ้นจากน้ำจังซี่เห็นบ่ นี่ นี่ ยอดอ่อนๆจังซี่ เก็บไปให้แพรวากินกับตำบักหุ่ง หลาย พูดน่ะข้าวเต็ม ข้าวเต็มนาน้ำเต็มทุ่ง พายาง เล่นน้ำ นาเพิ่งพี่น้อง ยอดงามๆ อันนี้ลุงใดเกี่ยวหญ้าให้ควายไปแล้วมันก็เลยแปลน ฝนกำลังสิมาพุ่นน่ะ อันนั้นคอกควายอันนั้นเถียงนาตะเอ้ยเถียงเอ่อ เฮียนตาหน่อยอันนั้นเถียงลุงใดที่มี ก่อไผ่บังอยู่ ธรรมดาเขาเจ้าเป่งน้ำจังซี่เขาเจ้าใส่ไส้พร้อมแต่ว่าลุงใด บ่ได้ใส่ไส้ ใส่ไส้ก็ได้กุ้งพี่น้องกุ้งฝอย อืมพอได้ปนอยู่ได้ล่ะ แล้วมือลูกใดก็ใส่ เกี่ยวหญ้าออกก็ มันก็แปลน มืดบ่ มืดแน่เนาะพี่น้องสะท้อนแสง โอ้เสียงเขาเจ้าจุดพลุ ไล่นก เอาไผ่มาเสียบ กล้วย ไผ่อันนี้ของลุงใดเด้อครับ อีกจักหน่อยก็ได้กินนอแล้วพี่พี่น้อง ไผ่จังสิ เดี๋ยว พาไปหาเก็บผักบุ้งพูดเฮียนตาหน่อย ซูมไปมั้ง ที่หน้า ที่หน้าของยากับของปะนวล เพราะว่านี่มันติดหนทางฝั่งนี้มันติดหนทางครับผมมันติดทาง ทางเอ่อสัญจรไหม ติดทาง แล้วก็ไฟฟ้าอีหยัง เฮ้ย ดำ ทำอะไรวะ ฮะ ตามพ่อมาทำไมวะ มาลัดนี่เลยเหรอ ดำ ตามมาทำไมวะ ฮะ หนูตามมาทำไม หญ้านี่ก็ปลูกไว้ให้คุ้ย เกี่ยวให้คุ้ยครับผม นี่ เขาหน้าตะหน่อยถอกแล้วเห็นปะ เริ่มถอกแล้วเดี๋ยวอีกจักหน่อย งามครับผม ข้าวหอมมะลินะครับข้าวหอมมะลิ เกษตร เก็บผักบุ้งขาวก่อน นี่ อุ้ยหมดแต่น้อยตอดไข่บ่พี่น้อง เออเก็บขั้นขั้น โอ้ย เก็บขั้นขั้นครับ เก็บผักบุ้งก่อน เก็บเอาจนยอดอ่อนๆ โอ้หมดแต่น้อยตอดไข่อีหลี เก็บขั้นขั้น เก็บปวดปวด เห็นปะ เขาหน้าตัวหน่อย กล้องอาจจะสั้นแน่เด้อพี่น้องขออภัยนะ ก็ได้กำหนึ่งครับผมบ่เก็บหลาย เก็บซ้ำนี่ก็พ่อ กินพ่อได้กินครับผม พ่ออย่าไปเก็บหลาย เก็บหลายก็ เน่า กินบ่ทัน ลมหนาว ลมหนาวลมฝนนั่นละพูดอ่ะมาแล้วฮอดใกล้ฮอดเวลาครับผม สี่ห้าโมงนี้ เริ่มจะตกแล้ว โอ้ ติดตม ได้แล้วได้พักแล้ว เอาไปใส่คุไว้ ให้มันสื่น เถียงหน้า ไปมันนอนเล่นรับลมเย็นๆพี่น้อง อู้มีฮอดไหเอาไหมาล้างครับผม เดี๋ยวสิเก็บเอ่อ เก็บเอ่อ เฮ็ดเป็นกระปุกออมสินให้นี่นี่ ไห ไหมาจากบ้านยาครับผม ไม่ใช่ไหทองคำ เดี๋ยวสิเฮ็ด เดี๋ยวสิหาฝาปิด เอาแช่ไว้ก่อน ทำความสะอาดแล้วสิเอาแช่ไว้ สิเฮ็ด สิเฮ็ดกระปุกออมสินให้แน่ๆเก็บเงินไว้ให้ลูก นี่เดี๋ยวเฮากะมาเด็ดใบเด็ดหยังออกล้างขี้ดินขี้ดอนออกพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่ละ เพราะว่าตาหน่อยถ้าเสียวยอดจังซี่ หลายโพดพี่น้องแต่ว่าตาหน่อยมากินกรอบๆจังซี่ สีขาวๆ โอเคครับผม พาชมทุ่งเก็บผักบุ้งเนาะสวัสดีครับ